สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวญ้อในต่างแดน channel นะคะ สิพามาชมการเก็บผักหนอกฝรั่งจ้ะ นี่คือผักหนอกฝรั่งนะคะ หลายหลายค่ะ ที่เราเก็บอยู่ข้างลำธารเลยค่ะ อันนี้ลำธารค่ะ มีกอหน่อไม้พร้อมเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ผักหนอก หลายคักค่ะ อันนี้คือป่าผักหนอกนะคะ ผักหนอกประเทศฮังการีเลยค่ะเด้อ เดี๋ยวสิพากันเก็บผักหนอกนะคะ โอ้ย เบิ่งไหมพี่น้อง หลายคัก ผักหนอก โอ้ย มาเบิ่งใส่กันนะจ้า มีผักตำแยพร้อมค่ะ เฮาสิลกเอาเลยเด้อค่ะ งามงามพี่น้อง มาเบิ่งซอยข้อยนี้ เก็บอยู่ข้างลำธารค่ะ บรรยากาศดีดี เบิ่งนะพี่น้อง มีแต่งามๆ กำลังงามๆ เลยค่ะ สาวญ้ออาศัยอยู่ประเทศฮังการีเด้อค่ะ ยามนี้เป็นยามฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะ กำลังสิเข้ายามฮ้อนค่ะ ผักหนอกค่ะ ผักหนอกฝรั่งนะคะ หลายหลายพี่น้อง เป็นดงเลย นี่ค่ะ โอ้ย มันงามเลย จักสิเอาอันใดดีพี่น้อง <laughs> งามคัก บ่หนาวเท่าใดนะคะ แต่สาวญ้อใส่เสื้อกันหนาวซื่อๆ โอ้ย กำลังอ่อนอ้วนรัวพี่น้อง ข้อยละมักมักกินผักป่าบ้านเขาเจ้า นี่ตอนอ่อน อุ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย เก็บอยู่ในลำธารเนี่ยค่ะ มีลำธาร ต้นฟันสิงโตก็เดี๋ยวก็ขึ้นนะคะ หลายคัก โอ้ย พี่น้องเอามาซอยคอยแหน่ สะออน เรียนรู้ที่จะกินผักบ้านเขานะคะ เฮามาอยู่ต่างแดน ผักบางอย่างก็คล้ายๆ ผักบ้านเฮาเด้อค่ะ สามารถกินได้เด้อจ้า สาวญ้อเป็นคนมักกินผัก งามคัก โอ้ ข้อยสินั่งเอาเด้อ จะแม่นงาม ไปนั่งเก็บเอาละ นี่พี่น้อง งามอีหลี อ่อนอ้วนลัว บรรยากาศดีดีพี่น้อง อยู่ข้างลำธารแหม โอ้ย กะสะออน อ่อนคักอ่อนแน่ มีผักหลายอย่างคือกันนะคะ ประเทศฮังการีก็ได้ หน้านี้ช่วงนี้ก็จะเป็นผักหนอกนะคะ ผักชีล้อม แล้วก็มีผักกระเดาค่ะ แต่ว่าถ้าบอกว่าถ้ามันเป็นดอกอะ เพิ่นว่ากินบ่ค่อยได้เลยค่ะ เพราะว่ามันมีพิษสะสม แต่ก็บ่รู้จริงเท็จปานใด แต่สาวญ้อก็เคยกินมาแล้วค่ะ ปีกายนี้ก็ลองกินมาละ มันก็แซ่บพี่น้อง เป็นขมๆ อำลำ ขมๆ รสชาติที่ขมๆ นะคะ ขม ขมๆ คล้ายๆ ผักหนอกบ้านเฮาเลยค่ะ โอ้ย แต่สะออนคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศลำธารข้างๆ สาวญ้อนี่ให้เบิ่งนะคะ อ่อนอ้วลัวอยู่พี่น้องเอ้ย คักคัก นั่งเอาอยู่จู้เดียวนี่ก็พอแล้วค่ะ โคตรว่าหลาย เขาเจ้าบางคนเขาเจ้าก็บ่กินนะคะ เขาเจ้าบ่กล้ากิน แต่สาวญ้อมักกิน อ่อนคักหลาย จักสิเอาอันใด จักจะเอากอใดพี่น้อง มันงามคัก เดี๋ยวสาวญ้อเปิดงาน เดี๋ยวกะสิเก็บไปกินเมืองหลวงนะคะ งามเลยพี่น้อง อัวรัวอยู่แหม พุ้นน่ะ เบิดพะลานอันนี้แหม ข้อยรถงามคักหลาย จักข้อยสิจับเอาหม่องใดดี <laughs> สุดยอด โอ้ย มา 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 มาซอยกันพี่น้อง มักคักเลยค่ะ ผักป่านี่ กินแต่ผักบ้านเขาเจ้าก็บ่ได้มีหยังเนาะค่ะ ผักไทยเฮาก็บ่ค่อยมาขายได้ครบซุอย่าง เฮาก็ใส่เลือกกินผักตามฤดูกาลบ้านเขา ผักป่าบ้านเขา จังมันหลายคัก อุ้ย ทางนี้มันผักตำแยนะคะ ถืกมือนี้คือไฟช็อตเลยเด้ แต่ว่าก็กินได้ค่ะ ผักตำแยค่ะ กินได้คือกัน กินคล้ายๆ ผักตำลึงบ้านเฮาค่ะ แต่ว่าพิษเธอก็รุนแรงเวลาถืกมือนะคะ คืออันแมงงอดตอดนี่แหละ แป๊บ <laughs> อุ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย อ่อนอุ้ยรวยอยู่ ลุกไปทางนี้จักหน่อย โอ้ เอาบ่หวาดบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง หลายตะเทะ มีแต่ต้นอ่อนๆ ค่ะ หลายคักพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ มีแต่ยอดงามๆ พุ้นน่ะ หลายอีหลีเด้อค่ะ ผักหนอกฝรั่งจ้า สาวญ้อเก็บอยู่ข้างลำธารนะคะ อันนี้ลำธารบ้านเขาเด้อค่ะ มีกอหน่อไม้น้อยๆ นี่ไหม จักมันมีหน่อบ่บุ พุ้นน่ะค่ะ หลายคัก มีแต่ยอดงามๆ อันนี้ต้นดอกไม้ป่าบ้านเขาเลยค่ะนี่ ให้เบิ่งกอมันเลยค่ะ กอใหญ่คักพุ้นน่ะ แม่นค่ะ มีแต่ผักนี้อย่างเดียวค่ะ มีกอหน่อไม้ด้วย ไม่รู้มีหน่อหรือเปล่า มีกอหน่อไม้ด้วย ไม่รู้มันมีหน่อหรือเปล่า เห็นบ่คะ กอหน่อไม้ค่ะ กอหน่อไม้ฝรั่งเด้อจ้ะ <laughs> ไปแล้ว สาวญ้อสิไปแล้วเด้อจ้า บัดนี้คลิปนี้หั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องสาวญ้อในต่างแดน channel ให้นำเด้อจ้า ไว้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวญ้อในต่างแดนแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ